เราคิดกันเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาโทรไปอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอ่ะมันมักจะเป็นตามที่เราคิดไหม
มีบ้าง
เออโอ้นี่ยังดีนะจักรวาลเขาเมตตา
มีบ้าง
ปกติอ่ะเคยฟังซาวคลาวบอสพอไหมโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นขยายไหนท่องประโยคนี้ให้พี่เล็กก่อน
โฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นขยาย
อ่าทุกคนเชื่อเรื่องนี้ไหมเคลียร์กับประโยคนี้ไหมเคลียร์โฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นขยายแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าก่อนเราโทรหาเขาเราโฟกัสว่าอะไร
ก็คือเหมือนกลัวเขาไม่ว่างกลัวเขาไม่รับสาย
อ่านี่ไงเราโฟกัสว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ว่างกลัวเขาจะไม่รับสายกลัวเขาจะไม่คุยกับเราอันเนี้ยเราโฟกัสถูกไหมแล้วจักรวาลน่ะเขาจะส่งใครมาให้เราเขาจะไปดลจิตดลใจคนนั้นว่าอะไรเอออย่ารับสายเออยุ่งอยู่นะไม่ต้องรับสายเขา เคลียร์ยังอ่าเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราบอกว่าเรากลัวเหมือนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้อะไรนะคะกลัวพูดไม่รู้เรื่องไหมกลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเออเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเกิดจากการที่เราไม่ซ้อมถูกไหมเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่มีการฝึกซึ่งเราแก้ไขได้ด้วยการฝึกโอเคไหมแต่ไอ้เรื่องที่เรากลัวที่เรากังวลน่ะใครยังมีกังวลเรื่องอะไรอยู่ไหมคะมีไหมไม่กล้ากังวลแล้วกลัวจักรวาลส่งมา เออเนาะคราวนี้ต้องจำหนึ่งเรื่องนะเรื่องที่บอกว่าโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นขยายถ้าเราเรียกหาแบบไหนเรียกหาคนที่เขาไม่รับสายเรียกหาคนที่เขาแบบโทรไปแล้วเขาไม่สนใจเราอะเดี๋ยวจักรวาลได้ยินเขาจะส่งมาให้อีกโอเคไหม
โอเคค่ะ
เออเพราะฉะนั้นน่ะเราจะไม่โฟกัสเราจะโฟกัสตั้งจิตที่เป็นกุศลว่าวันเนี้ยคอร์สเรียนของหม่ามีส้มโอดีไหมพี่เชื่อไหมว่าคอร์สเรียนของหม่ามีส้มโอดีเชื่อเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เรียนน่ะเขาจะโชคดีไหมเออเขาโชคดีเรานำความโชคดีไปให้เขาโอเคไหมเรานำความโชคดีไปให้เขาเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราเนาะปรับ mindset วิธีคิดของเราเนี่ยว่าเนี่ยเราเนี่ยนำความโชคดีไปให้เขาเพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรก็ตามเกิดขึ้นเราจะไม่คิดลบเราจะไม่คิดไปในทางที่มันไม่ดีอ่ะเออเราจะคิดแบบเข้าใจเขาบางครั้งเวลาเขาไม่รับสายอ่ะเราต้องดูว่าอะไรเอ้ยถ้าคนธรรำงานประจำอ่ะไหนลองคิดซิคนทำงานประจำปกติทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
โมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงแล้วก็พักเที่ยง
อ่าถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบเข้าใจเขาพอเราโทรไปเขาไม่รับสายเราลองคิดแบบนี้ได้ไหมเขาอาจจะทำงานประจำเดี๋ยวต้องโทรไปตอนเที่ยงเผื่อเขาพักเบรกถูกไหม
ได้
แต่มันก็มีใครบางคนที่ทำงานเหมือนเข้าไปในโรงงานแล้วเขาให้เก็บโทรศัพท์เลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ต้องคิดเผื่อเขาอีกต้องรอตอนไหนคะ
ตอนเลิกงาน
เลิกงานเพราะฉะนั้นโทรเที่ยงยังไม่รับอ่าคิดแทนเขาโทรใหม่ตอนเลิกงานเออใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนเลิกงาน
เราต้องคิดแบบนี้แต่เราไม่ได้คิดว่าอุ้ยเราโทรไปเขาไม่รับสายดูดิเนี่ยคือเราโทรไปเขาก็ไม่รับหรือใครบางคนที่เราโทรไปแล้วเขายุ่งอ่ะ ถ้าเขายุ่งแปลว่าอะไร
เขาไม่ว่างไม่สะดวกรับเราเขาเหมือนเขายุ่งยุ่ง
หรือบางคนเขาเขารับนะแต่พอรับแล้วน้ำเสียงเขายุ่งอ่ะ
เหมือนไม่พอใจอะค่ะ
เออน้ำเสียงเขาไม่สะดวกที่จะคุยกับเราอ่ะหลายหลายคนคิดต่อความรู้สึกนี้ว่ายังไง
เหมือนเขาเขาเขาไม่อยากทำอ่ะ
เขา เขาไม่อยากคุยกับเรา
เออเขาไม่อยากทำเขาไม่อยากเรียนเขาไม่อยากสนใจเราเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการน่ะ คนที่เป็นนักธุรกิจอ่ะคนที่พร้อมจะมาเป็น dealer กับเราอ่ะ เราอยากได้คนที่เป็นนักธุรกิจที่ยุ่งยุ่งไหม
ไม่ครับ
อยาก
เออหรือเราอยากได้คนว่างงานโทรไปตอนไหนก็รับตลอดเราอยากได้แบบไหน
ยุ่งยุ่งก็ได้
นักธุรกิจถูกไหมเพราะฉะนั้นนักธุรกิจอ่ะ
ถูกค่ะ
สิ่งที่เป็นธรรมชาติมาคู่กันกับนักธุรกิจคืออะไรคะ
คือการไม่ว่างความยุ่ง
ความยุ่งความไม่ว่างถูกไหมเออเพราะฉะนั้น
ถูกค่ะ
เราอยากได้แบบไหน
แบบนักธุรกิจค่ะ
เออเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของนักธุรกิจนะว่าเขาจะยุ่งเขาจะไม่ว่างเขาจะไม่สะดวกเราโทรไปเราต้องกล้าที่จะถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นสะดวกให้ครูโทรมาตอนไหนคะ ใช่ไหม
ใช่
เพราะเขาไม่มีเวลาเขายุ่งแต่ถ้าเขาได้มาเห็นธุรกิจเรามาเห็นเครื่องมือเราอ่ะเราจะช่วยให้เขามีเวลาได้มากขึ้นถูกไหมอ่า
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละวิธีการคิดของเราเนี่ยมันมีผลในการทำงาน มันมีผลในการทำงานแล้ว